ฮะ ไปห่องานดอง บ่เขามีทงยางใส่ไห้อยู่เอื้อย เอามันลายงานกระโดดเนาะ
ไปแต่เฮือน
ไปแล้วก็ห่อ
มันจังบ่ยาก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฮะก็มา งานที่สองอันนี้ งานแรกไปแล้วแล้ว ไปซอยไปห่อแล้วแหละ
บ่
แม่นพักเขามาละ เอื้อย <laughs> แล้วแล้วหวานน่ะเอื้อย มันห้องอยากกินเด้ น้องอยากกินหวาน อยากแต่เมื่อคืนนี่เขาเจ้าบ่ให้กิน แม่เฒ่าจะแล้วจะงานอะไรเดียวนี่
ก็แล้วงานหนึ่งสองงานหนึ่งสามงานพอเฒ่าไปแล้ว
เออ
มีกระปุ่นมันก็บ่ได้เลยหยัง
หวาน
ทั่วนะเฮ็ดได้ใส่ยังนะ
เสลาอาบนางเขาว่ะ
เออ
ป้าตัวนี่ไงเพื่อนนะ
อันนี้ก็เอื้อบิ้งเห็ดคือกันค่ะคือกัน
หวานนะเออ แล้วเราอยากของหวานนะ
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วของข่อยน่ะเบิดแล้ว
ไปเอาอยู่ชวนบ่มีปุ๊
ของเราเนาะ
เดียวมันเป็นอะไรเอ้ย
บ่ฮาวานัดฮาวานัดก็เจ้า8:10แหละคือยังบ่มาอยู่เฮ้ย
พี่หนักก็ขึ้นแล้วเนาะขาคันคอ
ไม่มันจะได้ขึ้นขาคันคอและคะแนนนี่มันผิดนัด
แม่สาวก็ใจหายไปนั่นโอ้
แม่นแท้นะเฮ้ยมาคอนี่ก่อนเนาะเพราะว่ากินดองน่ะเผื่อสิแล้วคันแล้วกินดองน่ะมันเพนบ่ได้
เออ เว้ากันเมื่อคืนนี่ก็ว่าให้มาแต่เช้า
คือโทรมาแต่เฮิงเลยว่าอันเอียง มานำคันคอน่ะมีจัง
เห็ดแกงหรือต้ม
อบ
บ่ได้เผ็ดบ่
นี่เด้นี่ตัวมันบ่เผ็ด
เยี่ยมหายแล้ว เออเอามานั่งตักให้แน่น้อยหนึ่งปอดเลย มันเจ็บปากจะว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ดนะ ลอยเจ็บ พอเอาหน้ามันพอ
มีแต่เม็ดใหญ่ๆปกเปกปกเปกมาผัดว่าเหี่ยเบิด จกให้มันถือจกบ่ถือมันก็บ่มีแห้งแหละเนาะ
มันแข็งแล้วว่ะ
<laughs> ล้างแล้ว ล้างแล้วไปงานหนึ่งละ
น้องนักเรียนเขามาฮอดปอกเป็กปอกเป็กไม่ใช่นะบอกมาตอนนี้ก็บอกนะเปียกเบิดหกเบิดหนัง
เขามาที่แบบว่าอ้าวมันออกไปก็ว่ามีคน
ไปมาทาง
ก็ว่าอ้าวเปียกน้ำหงไปที่ทาง
ป้าว่างไปจากงานแหละ
มันสิได้กอดมาอยู่ ถ้าเบิ่งมันสิได้ขอดมาอยู่
บ่ได้ขอดก็โทรบอกแม่ครัวแหละ
เต็งแห่งก็200ปลายผู้เต็งแห่งแม่งบ่ได้ไปแจ๊ะพอแจ๊ะ ไปซอยตั้งแต่ เที่ยงคืนพุ่น
เคยยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องนัดกันว่า8 โมง
8 โมงยังบ่มา
จน8 โมงกว่าแล้วยังบ่มา อัน
ก็อย่าเอาหนัดเอาไม้ค่ะได้
ผมให้ชิมเลยนะหนึ่ง
ละ
กำลังออกมา
นะเขาบ่ทันเลยใส่หอมถ้าเขาปรุงแล้วอะไรเด้นี่หอมมาซอยใส่
จะน้อยก็หาเมียเรียกไปแก่เอาซะดอกเคยนี่เนาะ <laughs> คือหยาคือซาแท้ <laughs> ไปไปเคยเมื่อ
ตื่นเต้นแห้งแท้เฮ้ย
<laughs>
มันได้ไปช่างมันน่ะ
อ้าวอันเฒ่าแก่เขาเจ้าก็อยากไปรายงานเลย
ไม่อยากจะเกิดบทสละเนาะ
เออ
มาแต่7 โมงพุ่นเนาะ
เออ
ใกล้ๆเนาะ
มากันไหนสนะ
นัดกันก็ว่าให้เขาเจ้ามาแต่7 โมงไป แม่น้องเพน อันนี้ทางหลังนะมันจึงมีเขาหนึ่งพระอีหุ่มมาบ่ เอานี่น่ะนี่
ในอะไรจนเปื่อยเละ
มันจนสุก
ไปได้ยังไงเป็นพันนะ
โอ้ยจากกี่หัวไปมันจะเปื่อยไปเลย กินเบิ่งให้ยังมันเปื่อยเบิดเลย
นาง
มีแต่เอาซ่องให้
เขามาตักกิน
อันนี้ผู้ได้สิแต่งผ้าขาวผูกแขน
แต่งผ้าขาวผูกแขน
เรียกแล้วเฮ้ยแต่ง กูบอล
เรียกแต่งโลด
เออ
จะทิมจะป้า
ยังนำไปได้
ไปเลยไปเลย ลูกหาซะ
มึงแน่พี่น้องเอ้ยเจ๊หน้าดำนะมาด่าใส่กล้องเฮานี่
บ่
ไม่ตาสั่ง
คือบ่กล้อง
ตักกินโลละเบิ่งเอ้ยออกแน่
เจ้า
เพิ่นอยากกินได้นี่ซู
กูควรสิอ้าปากร้อยจะนี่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  เออพ่อ
กล้องตะแกะลงไป
เพิ่นอยากกินได้นะซู
บ่วง เอาบ่วงเลย
เออ มันใส่ได้เนาะ สินมันยังมี เอากะลาบ่สูงเฮ้ย เออ
เต็งหนุ่มไปบรรดาบ่อไม่ได้เรียก ก็ใส่ไปลูกไม้นะ
เคยยังบ่มาอยู่
ติดงานมาตั้งแต่
ติดงานบ้านนาบ่อ เอ้ยเคยก็ติดงานบ้านนาบ่อ เอาบ้านนาบ่อก็มีงานบ่แม่นติสองงาน ได้ยินเขาเจ้าว่า เอ้าเฮ้ยมาบอกเลขมึงได้นี่เฮ้ยมาว่ามื้อนี้เลขไทยซ้ำพี่น้องนี่นะนี่
เอาออกให้กูละแม่
ยกขา
มันยันกูดีดนะออก
หยุดยกขาหนาคันเลขสิออกนั่นยกอลีปะวะ
มาหาว่า
นี่นะนี่บอกว่าให้ยกขาหนาก็ยกขนาดน่ะ มาบอกเลขเคยขนาดน่ะน่ะ น่ะเออยกขาหนา
ท่านบอกออกแล้วมึงตาย
<laughs> พี่น้อง แมงม่ามาบอกเลข มื้อนี้วันที่ 16 เออ
12 5292
เออ 12 5292
มันลงมาติ
อยู่ในเถียงหั่นแหละกับอีพ่อ เออ กับอีพ่อกับพ่อมันกับอีแม่ ซื้อเด้อยายหลิว
จันบ่กินบ่ พี่มาซื้อพี่เสียให้นี่ มาเลือกเอานี่
บ่แล้วอันว่าท้าอันบอกมันว่าแค่นั้น
มาเลย
ไผทาให้นะนาง ทาหน้านะ ทาเอง
ก็ถือตัวหน้าตัวท้าย
เอาดิ เอาเงี้ยไปใส่เลย
สวยแล้ว เขยยังไม่มาอีก
ใบเดียวกันก็สิถึง
หาซอ
เอาแต่ 50
อ้าว บ่เห็นบ่
พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อันแมงม่ามาบอกเลข 12 5292 เลขแมงม่า
ไว้เสีย
บอกว่าคันเลขสิออกมึงให้ยกขาหน้า มันก็ยกแวบโลด
เอาเบิดคันซะนะเฮ้ย เอาให้บ่ได้ก็บ่พอ
อ้าว มันมีเฮ้ย
เฮ้ย มันบ่ดึงบ่เฮ้ย
หมอตอกของสุกเลย ว่าเสียเงิน 200-300 พุ่นวะ ไปซื้อตัวเดียว
ยังบ่ได้สุกเลยนะ
ไม่ก็แล้วแต่แล้วเฮ้ย มันคูเบิดเลย มันคูเบิดเลย
มันคูแต่เก่า
มันคูแต่เก่าบ่
แต่เก่าได้
โศกมา
ถืกเลขหัว โอ้ย จะมาหัว อันว่าอีปุ้ยมาส่งเงินผีบ้าถืกเลข
นะ
ก็คือเฮาก็ซื้อว่าโตแล้ว
ก็เจ้ามานำเฒ่าแก่ไปทางพุ่นแหละ
เดียวนำตัวเดียว 18 ตัวเดียว ถืกเสื้อ
ก็เจ้ามานำเฒ่าแก่ไปทางงานดองแหละ
ไปแค่เฮากลับไป
งานดองของเขามาเลย เขามาแต่ว่านี่บอก
จังแหละ
เขามาอยู่ปีได้
อ่ะ ตักของกินใส่มา
ตักของกินใส่เอ้ยบิ้ง
มา
ได้คนหาถั่ว
เดี๋ยวกูก็เมือนอนไว้
มันก็สิได้อยู่ติแม่เฒ่า มีอบเป็ด มีหมู มี
หวาน
หวาน มีลาบ
สี่ถ้วย
ได้ก็ใส่นั่นแหละ ให้มันฮอดหาเอาสองอย่างก็เอา
บ่ คันบอก คันมันบ่ได้แล้วเอาสาม คันมันนั่น คันสี่แล้วมันคู่
มันสิอึดบ่แนวใส่ ใส่ไปโลด เออ แนวอยู่แนวกินหมดน่ะ สิอึดแนวพริกผัก
แจ่วหั่นเด้
ใส่
โอ้ย เด็กใส่โลบ่
เออ หมากถั่วหมากทางหมดน่ะ ผกใส่
มันฮอดอยู่ดอก หาถ้วยก็มีลาบ มีอบเป็ด มีหมู มีหวานก็ได้สี่แหละ แจ่วถ้วยที่ห้ากะ พอดีโลดหาเป๊ะๆ
แจ่วเฮ้ย เร็วเอ้ย แจ่วใส่ปลาขาว
แจ่วผงมันตักใส่
ตัก มื้อแต่งจังป้อน
คันป้อนเดี๋ยวนี้แหละมื้อแต่งแล้วบ่ได้ป้อน
เออ
ไข่ไก่เด้
ไข่ไก่เฮ็ดหยัง
อีกรอบอีกเทื่อไข่ไก่ผูกแขน
ไข่ไก่ผูกแขนต้มไว้ในไส
ไข่ไก่ผูกแขน
ต้มแล้ว
ไข่ไก่ ไข่ไก่ผูกแขนก็มา
คือว่าโต๊ะเป็นเจ็ดหน่วย
แม่เจ้าสาวพี่น้อง แม่เจ้าสาวไข่ไก่ผูกแขนก็หั่นแขนมาพร้อม
เขาตัวเลอะ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเนาะ เออย่อมาอีก
ใช้ไปใช้เฮ้ยเองหาเลี้ยวเห็นเองเลี้ยวหาเลี้ยวใช้
นี่แหละถั่วขนาดนะของหวานอบเอ
เฮ้ยน้ำในหาไปใส่เด้อในผ้าขาวนี่เฮ้ยตุกน้ำตุกใน
บ่มีเลยเดี๋ยวสิไปซื้อน้ำหน่อยก็โนมึงสิไปใส่ เพื่อสิใส่ไปซื้อ
เราพร้อมกว่าหน่อยหนึง